พร้อมแล้วติป๊อบ
พร้อมยังดูนี่
พร้อมชั่งน้ำหนักกันแหม
บ่บ่บ่
ห่วยคือสิทำใจโดนแท้ เอฟ ซี เพิ่นท่าเบิ่งอยู่แหม
โอ้ยนี่มาท่าเบิ่งหยัง
ไปไปชั่งให้มันแล้วโลดเร็วๆ
นี่เดี๋ยวบ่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 ไปแล้ว
โอ้ยมึงสิอายเฮ็ดหยังภาษาชั่งน้ำหนักซื่อๆแหม
ผู้ใดอายดูนี่ข่อยบ่ได้อายเด้อล่ะ
เอ้าคันบ่อายสิแล่นหนีเฮ็ดหยังมามามา
บ่บ่บ่ข่อยยังบ่พร้อม
มันคาหยังดูเนี่ยจังบ่พร้อมเหรอ
ข่อยยังบ่อยากรับรู้นี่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 อย่ามาอย่ามา
โอ้ยอย่าเล่นโตเลยเถาะป๊อบเฮ้อ
เล่นตัวหยัง
ฟ้าวสั่งฟ้าวแล้วแหมย่างหนีไปหยังอีก
บอกเพิ่นถ่าซะก่อนข่อยยังบ่ทันอยากสั่งให้ลดความอ้วนจักหน่อยแหน่ซั่นดอก
สิไปไสมานี่มานี่
เอ้ย บ่
นี่
บ่ไปบ่หนีหนีอย่าดึง
มา เอ้ย
อี
มา
เอาเอา
เอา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 มาเว้ย
ดึงมาดึงกลับอย่าดึงขา
มาสั่งตะกวันโอ๊ยโอ๊ย
เอ๊ะ
มานี่
เอ้ยจ้าก็บ่ไป
โอ้ยมึงจิ๋วเล็บขวาไว้เฮ็ดหยังมาสักวัน
บ่ไป
โอ้บักอันนี้แหม
บ่ไปบอกว่าบ่ไปบ่ไปข่อยบ่
มาบ่ดูนี่
สั่งน้ำ
มานี่เร็วอุ้ย
เอ้ยนี่อย่าดึงขา
มา คือก้อนเนี่ยแท้ดูนี่แม่มึงก้อนยังดูนี่
หนีรถหนีรถเอ้
เฮ้ย
ย
มาดูนี่
โอ้ยเอ้ยขอไป
ได้แล้วได้แล้วอืม
เอ้ยเนาะ
มา มาเนี่ย
หามเอ้ยเอ๊ะนี่
มาเนี่ย โอ้ยเอ้า
บ่ไป
อื
บ่อยากสั่งน้ำหนัก
เดี๋ยวกูอุ้มได้แล้วบัดนี้เออเนี่ย
เอ้ยโอ้ยเนาะอามเอ้ย
เสร็จบ่ เนี่ยอุ้มยากอุ้มซ่าแท้
ปล่อยข่อยลงแด
ภาษาสั่งน้ำหนักซื่อๆย่านนี่ยังดูนี่
บ่อยากสั่งเนาะ
อายยังภาษาน้ำหนักเจ้าของ
มื้ออื่นค่อยสั่งได้บ่เดี๋ยวนี้มื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นค่อยสั่งย้ำอีกครั้งเพจจริงสะกดด้วยบอใบไม้เพจปลอมสะกดด้วยปอปลาของแท้บ่มีคำว่าซ่องจริงของแท้ผู้ติดตามสองแสนเอ็ดแล้วเด้อเอานำให้มันทันเลยมันมือใดคนที่อาบน้ำโซ่เลยไปและการสุดท้ายเพจปลอมมันสิใส่ลิงก์เว็บพนันแบบนี้ป๊อบคอร์นของแท้บ่ยุ่งกับการพนันใดๆทั้งสิ้น
เอานั่งบัดนี้นั่งลง
ก็นั่งอยู่นี่เด้
อยู่ซื่อๆอย่าเพิ่งไป
ขึ้นตัวเลขแล้วไปดูนี่
ขึ้นแล้วนั่งอยู่ซื่อๆสักวันให้มันนิ่งสักวันแหม
พอละไปไปได้ละไปดูเนี่ย
อยู่นิ่งๆนั่งลงดีๆด้วย
โอ้ยยังให้นั่งอีก
นั่งลง
อุ้ย
เออ
เอาเอาเอา
อยู่ซื่อๆได้หางนั่นแหม
โอ้ยก็ให้ข่อยติงเคียงได้ได้ถอยเฮือ
เออนอนลงไปก็ได้เอาเอา
ได้ละไปฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ละไปเดี๋ยวนี้แม่
สี่จุดเท่าไรนั่น
อุ้ยสี่แล้วบ่
แม่น
อย่าบอกเฮียงอย่าบอกเฮียง
สี่จุดแปดศูนย์
ป๊าดสี่จุดแปดหามเอ้ย
เป็นหยังสี่จุดแปดเป็นหยัง
สัมพ่อแม่นปีนทิ้งหน้ามือนั่นคือขาสั่นกูว่าแล้ว
เอาบ่เป็นหยังดอกที่เลียดไรถั่วบางคนเขาหนักห้าโลหกโลบุญโอ้ด่าขึ้นแน่นดีแท้วะไอ้บังพุ่งด้วย
เอ้ยนี่
เออโอ้พุ่งก็งามเออเอออย่ากัด
นี่ นี่นี่นี่เอา
เข่าข้างเอ
บอกว่าให้โซ่อย่ามาหาจับ
อ